มาแป๊บเดียวนะมาแป๊บเดียวจริงๆ อีกไม่กี่นาทีก็จะ27แล้วเนาะ บักฟอร์ด ไม่อยู่บ้านหรออยู่ในใจไง วันนี้จะได้ดูคลิปไหมเนี่ย ไหนขอส่องเทรนเจมโฟร์หน่อยนะ <laughs> ขอส่องหน่อยขอส่องหน่อย เจมโฟร์เป็นไงบ้างเจมโฟร์ เอาก็ยังไม่ขึ้นเนี่ย เจมโฟร์ยังไม่ขึ้นอ่ะ <laughs> ขอบคุณนะครับขอบคุณที่ให้พรนะ จริงๆไม่มีหรอกวันนี้อารมณ์ดี ทุกคนเป็นไงกันบ้างไม่ได้มาไลฟ์เลย คือเราเจ็บคอวันนี้เราไปวิ่ง มาด้วยวันนี้เราไปวิ่งแบบ วิ่งริมถนนเนี่ยแล้วแบบเราลืมใส่รองเท้า กัดเป็นแผลเลยเดี๋ยวถ่ายให้ดู มันใจร้อนเลยขนาดนั้นก็ไม่รู้ แวะมาบอกฝันดีทุกคนเฉยๆจ้ะ ฉันอยู่สัก5 นาทีแล้วกันเดี๋ยวฉันจะไปแล้วมาให้แบบว่าหายคิดถึงแป๊บหนึ่ง คิดถึงเหมือนกันนะครับทุกคน เป็นไงกันบ้างวันนี้รถติดไหม นี่คือรีบมาหาทุกคนแบบไวสุดแล้วเมื่อกี้อาบน้ำมา ผมมันยาวไวเหมือนกันเนาะ ถ้าช่วงนี้ฉันตัวใหญ่ไม่ต้องตกใจนะฉันบักอยู่เดี๋ยวฉันจะรีดแล้ว ว่าจะลดน้ำหนักสัก4 โลตอนนี้เพิ่มอยู่ 4-5 โลอะลดแน่นอน ขอบคุณนะครับ จะวันเกิดแล้วอุ้ยคนดูทั้ง 4,000 วันดี 4,400 คนนะจ๊ะ เจ็บคอนิดนึงนะเสียงอาจจะแปลกๆหน่อยแต่ไม่ได้เป็นอะไรนะ เอ๊ะทำไม ในนี้มีใครเป็นแฟนคลับเจมส์โฟร์บ้างไหมเนี่ย มีไหมในเนี้ย น่าจะมีบ้างแหละ คุณหนูมาตามคลิปด้อมคุณหนู ก็ไม่เห็นแท็กไม่เห็นขึ้นเลย แท็กไม่ขึ้นก่อนเที่ยงคืนก็คือฉันนอนแล้วนะฉันบอกเลย คุณหนูถ้าคุณหนูไม่มาฉันนอนนะฉันพูดจริง เธอมาโกรธฉันไม่ได้นะเพราะฉันให้ question ไปแล้วเอ้ยไม่ใช่ฉันให้ mission ไปแล้ว มีแต่คนบอกว่าฟอสปั่นเก่งอ๋อแน่นอน ดูหน้าโทมัสฟ็อกดิ ออกจะน่ารัก <laughs> อย่าเล่นกับใจสาววายเยอะมันบาปเอาเหรอ <laughs> แต่ว่าพวกจองหองพอนขนมันจองหองพอนขนมันเยอะไงฉันเลยไม่ลง ให้มันรู้กันไปเลย ว่าอย่าเล่นกันระบบ หมิ่นไงอย่าหมิ่นกัน หมิ่นก็ไม่ลง อยากดูมากก็รู้นะต้องทำไง ทั้งสองด้อมเลยเจมโฟร์ฟอร์ดบุ๊ก สนุกอะ <laughs> เสียงก็เป็ดเสียงก็ไม่ค่อยมีขอโทษนะทุกคน แต่บอกเลยว่าในคลิป เหมือนชื่อเพลงใหม่เลยอะ ใกล้เกินใกล้เกิน ใกล้แค่ไหนแล้วว่า ใกล้มากใกล้จริงๆต้องมีแฟนคลับเจมโฟร์ดูอยู่แน่แล้วก็บอกเลยว่าในคลิปแบบใกล้มาก ใกล้เกิน ไหนฟังหน่อยสิใกล้เกิน ใกล้เกิน เจมินายน้องมันเก่งเนาะ เรากอไปให้ท่อนฮุกเลยกัน
ถึงแม้ว่าเธอไม่ได้แล้วเธอไม่คิดเธอไม่คิดติดที่ใจไม่ฟัง ไกลเกินเธอไม่คิดไกลไกลเกินที่จะห้ามใจตรงใกล้ตัวของเธอก็หวั่นไหว เพราะเข้าใจ
ดีเนาะ
ไหมเธอไกลเธอมากสักเท่าไรยิ่งดูเหมือนจะแสนไกล
ไกล
เธอวันหนึ่งเก็บไว้ไม่ไหว โปรดได้ไหมที่ฉันคิดไกลกับเธอ
โอ๊ยตายแล้วเจมโฟนไม่ติดเทรนไม่ติดแน่เลยอ่ะไม่ขึ้นเลยงง ตายแล้ว แต่ดูนี่ดูบนสุดฉัน ภูวินโฟร์ โอ๊ยอดดูคลิปแน่เลยวันเนี้ยเจมโฟร์อดดูแน่นอนวันเนี้ยดูทรงแล้ว ตายแล้วเรือผีชนะเหรอเนี่ย อดแน่เลยอ่ะทุกคน I'm so sorry แต่กฎต้องเป็นกฎนะจ๊ะ แต่กฎมันก็อารมณ์มารวยกันได้อะตามแรงปรารถนาอยากรู้ไหมล่ะ รู้นะว่าต้องทำไง สนุกจังเลยอ่ะ ดูดิ ภูวินโฟร์ยังอยู่อันดับหนึ่งเครื่องชั้นอยู่เลยจะล้านแล้วเอ้ยจะแสนละ เลิศเกิน เรือผีมันก็เหมือนของหวานนะครับแต่ว่าเรือหลักมันก็เหมือนอาหารหลัก คุณต้องกินหลักด้วยนะ รักของหวานแล้วไม่กินมื้อหลักหรอ โอ้6,000แล้ว อันนี้แฟนคลับเจมโฟแน่นอน <laughs> เสียงไม่มีขอโทษขอโทษ ขอโทษนะถ้าเสียงหายแบบเสียงมันหายจริง เอาละทวิตเตอร์แปลกๆ แต่เมื่อวานนี้ฉันก็ ไปดันเรือผีอยู่นะสนุกดี ขึ้นแล้วเต็งขึ้นตรงไหนไม่ขึ้นเลย ฉันให้ดูเลย อันดับ1เป็นเสนอตัวอันดับ2เป็นบาบาบาอันดับ3เป็นบาบาบาอันดับ4เป็นบาบาบาอันดับ5เป็นบาบาบา เจมโฟนไม่ขึ้นนะครับทุกคน ช่างน่าเสียใจ แต่ก็อารมณ์มารวยกันได้แหละแต่รู้นะว่าต้องทำยังไง เอาจริงอ่ะโทรศัพท์ฉันห้ามหายฉันพูดตรง ถ้าหายปุ๊บนี่คือจบเลยนะ ความรักเอ้ยไม่ใช่ความลับพูดผิด ความลับแห่งชั้น30นี่คือหลุดกระจาย ฉันถือว่าฉันเป็นพ่อพระแห่งตึกชั้น30ละกัน อาจจะเล่าให้ฟังถึงที่มาของคลิปแล้วเราก็เห็นน้องมันนั่งใกล้กันแหละจนมันใกล้เกิน เราก็เลยแบบ CCTV หยิบขึ้นมาอัดสักนิดนึง ประมาณนั้น ฟังเพลงน้องอีกรอบดีกว่าใกล้เกิน ฉันเปิดเพลงในนี้ฉันคลิปไอ้ TikTok จะเด้งไหมเนี่ย
ถ้าฉันไม่เคยเจอเธอยิ้ม
ฉันเป็นสาววายไม่ได้หรอก
ฉันไม่เคยได้สบสายตา
ฉันเหมาะเป็น
เธอเพลอตอนเธอเขิน
พ่อพระ <laughs>
ถ้าฉันไม่มีงาน
แต่เพลงน้องเพอมากเลยนะแบบ แต่จริงนี่ชื่นชมเจมกับโฟร์มากเป็นคนที่แบบเก่งมากภูวินก็หล่อหล่อหล่อมากหล่อชิบหาย
คงจะไม่พลาด
ช่วงนี้สำหรับผมนะผมให้ภูวิน number one ของผมเลยแบบน้องหล่อมาก หล่อไม่รู้จะหล่อยังไง
แล้วเธอไม่คิดเธอไม่คิด
นี่ก็ไปชมน้องจนน้องถามว่าพี่ฟอส พี่อยากได้อะไรปะครับเนี่ย ไม่อยากได้อะไรเลยอยากให้น้องหล่อวันหล่อคืนอย่างนี้ไปเรื่อยๆ
สิทธิ์ที่ใจไม่ฟัง ไกลเกินเธอไม่คิดไกลไกล
จริงเราชื่นชมน้องแหละ เอาจริงตอนนี้ฉันก็มีความสุขมากนะกับการที่แบบว่า ฉันทำอะไรแบบเนี้ย ดันเรือคนอื่น เรือฉันอยู่ไหน <laughs> ฉันยังไม่เจอบุ๊กเลย <laughs> ไม่รู้บุ๊กอยู่ไหนอะไม่ได้
ถ้าวันหนึ่งเก็บไว้ไม่ไหว โปรดได้ไหมที่ฉันคิดไกลกับเธอ ฉันก็พอเข้าใจอะไรที่เธอคิด เธอก็คงไม่คิดอะไรเลยใช่ไหม มีแค่ฉันคนเดียวที่มัน
เฮ้ บุ๊กกินน้ำมันตับปลาไหมล่าสุด มันมีตำนานด้วยนะเมื่อวานนะเมื่อวานก็เจอกันแป๊บหนึ่งแต่มันก็มีตำนานนะแต่รอมันเล่าแล้วกัน ตำนานนี้ก็พีคมันเป็นคนขี้ลืมนะมันลืมอะไรขนาดนั้นวะ ใกล้เกิน จะได้ดูไหมเนี่ยทุกคนนี่ ห้าทุ่ม 20แล้วเจมโฟนไม่ติดแท็กเลยอะเป็นไปได้ยังไงเนี่ย ตายนะด้อมคุณหนู พวกเธอต้องรวมพลังกันมากกว่านี้นะ ถ้าพวกเธออยากเป็นที่หนึ่งในตองอูอ่ะ เป็นสาววายมันเหนื่อยใช่ค่ะ อยากได้ต้องลงแรงใช่ค่ะถูกต้องค่ะ พวกเธอได้อะไรกันมาเคยง่ายไหมล่ะคะ ถ้าได้มาจากฉันน่ะค่อนข้างไม่ง่ายค่ะแต่สนุกแน่นอน ไม่เชื่อถามโพก้าได้ อ๋อนี่เพื่อนนี่เพื่อนนี่เพื่อนน่ารักปะ โอดองเพลง เล่นอะไรเนี่ยใช่ เล่นกับใจสาววาย แล้วก็มาโปรโมทเพลงน้องๆ จบเพลงนี้ฉันลงแล้วนะบ๊ายบาย จบเพลงนี้ฉันลงแล้วนะบ๊ายบายทุกคน ฉันได้ไหม คิดถึงทุกคนนะวันนี้ใครมาหาขอบคุณเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ เหมือนเห็นเจมส์โฟร์ขึ้นอันดับหนึ่งแวบๆมันหายไปไหนวะ เฮ้ยอะไรวะงง จริงเหรอ เมื่อกี้มันแบบตุ้มอันดับหนึ่งแล้วมันหายไปเลยอ่ะ เฮ้ยกูตาฝาดปะวะ ด้อมคุณหนูเนี่ยของจริงหรือเปล่าอยากรู้แค่นั้นแหละ พลังทุกคนมันจะสักแค่ไหนกันวะเพื่อคลิปเนี่ย มันไม่มีอ่ะ ไม่ได้ไม่ได้ฉันต้องการหลักฐาน ฉันได้ไหม ไม่ได้ละไม่ได้เอ้าเฮ้ยกดปิดไม่ได้ไม่ได้ ฉันไม่ยอม ด้อมพวกเธอนี่น่าสงสารมากนะลูกคุณหนูเนี่ย จะได้โมเมนต์ เหมือนจะติดเทรนแต่ X ก็ไม่เป็นใจอ่ะพวกเธอต้องไปทำบุญนะฉันพูดตรงด้อมคุณหนู ทำบุญบ้างปีชงเยอะ จริง
อยากรู้จักตัวฉันคง
เฉยๆก็น่ารัก
Would you please be mine
ไหนอะอันดับหนึ่งจริงเปล่า
ได้เปล่าได้หรือเปล่าเปลี่ยน status
อยากรู้ว่าของแท้ไหมด้อมคุณหนู
สายตาเธอมอง
พี่ฟอสดูสะใจอย่างแน่นอน พี่สนุกอยู่แล้วแกล้งสาวว่าโอ้ โอ้ <laughs> ก็บอกแล้วเรือผีมันจะไปสู้เรือหลักได้ยังไงพลังอ่ะดูดิ เลิศเกินเลิศเกิน คอนเกรสนะครับทุกคนตามสัญญานะครับ พ่อพระจะปล่อยคลิปให้นะครับผมตามแรงปรารถนาได้เลยนะครับทุกคน แต่บอกเลยนะครับว่าชื่อคลิปนี้คือใกล้เกินไปใกล้เกินไปจริงๆเหมือนชื่อเพลง เหมือนชื่อเพลงเลยใกล้เกิน ทุกคนไม่ต้องนอนทุกคนรอได้เลยเดี๋ยวฉันจะปล่อยคลิปแล้วหลังจากฉันลงไลฟ์ TikTok อย่าลืมทำบุญอย่าลืมทำบุญกันเยอะๆนะครับ เกือบแล้วนะถ้าฉันลงแล้วฉันไม่เห็นเมื่อกี้คือฉันนอนเลยนะฉันพุ่งตรง แกงไหมอ่ะไม่แกงมีคลิปจริงๆแหมคนอย่างฉันไม่แกงอยู่แล้ว ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณมากที่มาเล่นกับผมผมเหงาอะไรไม่มีหรอก
แต่ฉันไม่เคย
คลิป3 วิไม่ใช่ค่ะคลิป10 วิค่ะขอโทษค่ะ จริงๆมีรูปประมาณ10 รูปแต่ว่าลงไปแล้ว2 รูปก็พอแล้วเดี๋ยวลงคลิปพอเพราะว่าสัญญาคลิปไง
ถ้าฉันไม่มีงานอยู่ตรงนั้นแม้ว่าเราเป็นแค่คนอื่นไกล
เฮ้ยเกือบพูดคำหยาบดูดิเจมโฟร์อะขึ้นหนึ่งอะ โหสุดยอดด้อมคุณหนูตบมือให้ตัวเองเดี๋ยวนี้ครับ เลิศเกินพวกเธอมันเลิศเลิศมากเก่งมาก
จะไม่คิดจะไม่คิดแต่มันก็ไม่ง่ายเลยสักนิดเลยสักนิดอยากจะเป็นเพียงแค่เพื่อนสนิทรู้ว่าไม่มีสิทธิ์ปิดที่ใจไม่ฟัง
ใกล้เกิน
จะไม่คิดไกลไกลเกินที่จะห้ามใจคงไกลตัว
จะไปแล้วนะเดี๋ยวฉันจะแปะคลิปให้ตามสัญญาทุกคน ทุกคนตบมือให้ตัวเองเร็วเก่งมาก
เธอมากสักเท่าไร
สุดยอดมากด้อมคุณหนูนะครับขอบคุณทุกคนมากๆที่ support น้องๆของผมนะน้องมันน่ารักจริงๆเอ็นดูน้องด้วยนะ เออทุกคนก็เอ็นดูน้องอยู่แล้วล่ะเอ็นดูผมเอ็นดูผมด้วยแล้วกัน ขอแปะไปด้วยคนหนึ่ง ได้ข่าวว่าเจมมันบอกมันไม่มีมันด้อมนี้ไม่มี moment เลยใช่ไหมใช่มัน จริงๆมันเหมือนทะเลทรายแหละครับแต่ว่าพอดีผมเป็นสึนามิ ผมพัดมาให้ไง คุณหนูอ่ะ มีของแถมไหมเอาไปเอาแค่คลิปไปก่อนละกันแล้วฉันอยากลงแค่เนี้ยฉันสัญญาแค่นี้ฉันจะทำแค่นั้นแหละ เก่งมากทุกคนฉันจะไปแล้วเดี๋ยวฉันแปะคลิปให้บ๊ายบาย ไปแล้ว ขอบคุณนะทุกคนที่มาเล่นกับฉัน แล้วก็ใครอวยพรวันเกิดฉันก็ขอบคุณมากๆนะครับขอให้พรทุกพรกลับไปหาทุกคนนะจ๊ะ บ๊ายบาย